คุยกับมอสจักรินดำมุนีนะครับ ครั้งนี้เราไปเอเชียนเกมได้มากี่เหรียญ
ที่เอเชียนเกมผมได้มา2เหรียญทองนะครับ เป็น100 เมตรและ400 เมตรครับ
และครั้งนี้จะเป็น ระดับโลกระดับมหกรรมกีฬาพาราลิมปิกครั้งแรกของเราด้วยนะ
ครับ
เป็นไงกว่าจะมาถึงวันนี้เราใช้เวลาฝึกฝนมันหรือว่า อดทนมันขนาดไหน
ก็รู้สึกว่า มีความอดทนมากครับ แล้วก็ฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เด็กจนมาถึงปัจจุบันครับ
เราเริ่มมาวิ่งได้ยังไงอ่ะ
เมื่อก่อนผมก็แข่งกีฬาตำบลกีฬาอำเภอพวกนี้นะแล้วก็ได้ผันตัวเข้ามาเป็นนักกีฬาจังหวัด แล้วก็พอได้สักม.4ครับ
อืม
ก็มี นายห้างครับคอยส่งเข้าไปเรียน แล้วก็ได้ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆมาแข่งกีฬาเยาวชน กีฬาแห่งชาติก็ได้เหรียญมา แล้วก็ อยู่มหาลัยช่วงปี4ครับก็ได้ผันตัวมาเป็นไกด์ runner
การเล่นนี่
เพื่อจะนำนักกีฬาวิ่งเนี่ย แล้วก็ อยู่ได้สัก2 เดือนครับ ก็มีรุ่นพี่คอยแนะนำว่าผมสามารถเป็น นักกีฬาเองได้นะครับคือสามารถวิ่งเองได้
ครับ ครับ
สามารถลงแข่งเองได้
ครับ
ก็เลยลองไปตรวจตาดูครับ
อืม
ไปพอตรวจตาเสร็จก็ แข่งได้ก็ได้แข่งรายการแรกก็ตอนอินโดครับอินโดเป็นรายการแรก แล้วก็รายการต่อมาก็เป็นกัมพูชา แล้วก็เอเชียนเกม
อ่า
แล้วก็ได้ไปแข่งชิงแชมป์โลก1 ครั้งก็ได้เหรียญทองแดงมา แล้วก็ได้ไปปารีสครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
จะเป็นเรื่องของตาอย่างของเรานี่เรียกทีอะไรประเภท
ที่13ครับ
ทีสามคือตาเป็นยังไงครับช่วยอธิบายให้ฟัง
จะมองเห็นประมาณ 40% ครับ ก็คือข้างซ้ายของผมได้บอดสนิทครับ แล้วก็ข้างขวา หากถอดแว่นก็จะแบบจะมองเลือนลางหมดเลยครับ ก็คือ มองไม่เห็นเลย คือพอไปแข่งเราก็ไม่สามารถใส่แว่นในการแข่งได้ประมาณนี้
แสดงว่าเวลาเราวิ่งอยู่เรามอง ไม่ค่อยเห็นชัดเจน
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดแล้ว ตาเราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเลยไหมครับ
น่าจะเป็นตั้งแต่เด็กเลยครับ เพราะว่าตอนเด็กผมชอบเดินเข้าไปดูทีวีใกล้ๆแล้วก็แม่ก็บอกว่าอย่าไปดูใกล้นะให้ถอยมาพอแม่จับถอยมาผมก็พอสักพักผมก็เดินเข้าไปใกล้
อ่า อืม
แล้วก็ น่าจะเป็นปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็พอประมาณป.5 ที่บ้านก็คือยากจนมากก็คืออยากช่วยแม่แบ่งเบาภาระก็เลยไปต่อยมวยครับ
อ่าครับ
ไปต่อยมวยก็ส่งผลให้ตาข้างซ้ายได้บอดสนิท
เพราะว่าโดนเตะบ่อยๆกระทบกระเทือน
ใช่โดนเตะบ้างโดนต่อยบ้าง ครับ
ก็เลยบอดสนิท
ใช่ครับ
เอาแล้วอย่างนี้เราอยู่ดีเรามาเป็นนักวิ่งได้ไง อ่ะจากจะเป็นนักมวยแล้วเนี่ยแล้วตาบอดเนี่ย
ก็ ผมก็เคยวิ่งตอนประถมก็ได้วิ่งอยู่แล้วแล้วก็ตอนนั้นก็คิดว่าไปต่อยมวยอาจจะมีรายได้มากกว่า
ครับ อืม
แล้วก็เลย
มาวิ่ง
ไปต่อยมวย
แต่ว่าเห็นเราพูดถึงนายห้างนายห้างนี่มีส่วนไหม เห็นพูดถึงเนี่ยอืม
นายห้างคือ คนนี้คือ คนที่ให้ โอกาสของชีวิตผมถ้าไม่มีนายห้างก็ไม่มีมอสจักรินในวันนี้ที่ผมเคยพูดมาตลอด
อืม เขาทำอะไรยังไงถึงว่าให้โอกาสเราในแง่ไหนบ้าง
นายห้างก็คือคนที่ให้โอกาสผมให้ชีวิตใหม่ผมก็คือ ผมตอนนั้นครอบครัวไม่มีเงินครับก็คือกะว่าจะออกแม่บอกว่าให้ออกโรงเรียน
ครับ ครับ
แล้วก็ผมก็ได้ไปวิ่งเล่นอยู่ที่สนาม ที่ก็วิ่งเล่นตามภาษาเด็กเนี่ย
ครับ
แล้วก็นายห้างได้มาถามว่าจะเรียนต่อไหนผมบอกว่าผมไม่ได้เรียนนะแม่ไม่ให้เรียนนายห้างบอกว่า
อืม
ไปเรียนเดี๋ยวนายห้างเป็นคนส่งเงินให้เรียนเองครับ
โอ้
ก็ตั้งแต่ป.4 จนจบป.ตรี
อืม
นายห้างเป็นคนส่งให้เรียนทั้งหมด
แล้วเป็นไงเพราะว่าจากวันนั้นจนวันนี้นายห้างส่งเด็กคนนึงเนี่ยไปโอลิมปิกแล้วนะนายห้างได้คุยนายห้างไหม
ใช่ ก็คุยตลอดครับก็ขอบคุณนายห้างอยู่ตลอดครับ
อืม
ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยอยู่กับนายห้างแต่ว่าใจจริงก็คือขอบคุณนายห้างแล้วก็จะไม่เคยลืมบุญคุณครั้งนี้เลยคือกล่าวว่า บุญคุณครั้งนี้คือที่สุดของชีวิตเลยครับว่าสามารถพลิกชีวิตจากเด็กที่ ไม่มีอะไรให้มาประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ได้ครับ
โอ้จากวันนั้นจนวันนี้เคยคิดไหมว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย
ยังไม่เคยคิดว่า จะมาถึงจุดนี้แล้วคือจุดที่เปลี่ยนชีวิตที่สุดก็คือจุดที่มาเป็นไกด์
อ่า
ที่คิดว่า เป็นไกด์แล้วก็ได้ผันตัวมาเป็นนักกีฬาก็คือเป็นจุดพลิกของชีวิตเลยว่า เรามาถึงจุดนี้ได้
แล้วเรามองเป้าอีกไกลอีกนั้นกว่านะ
ผมมองเป้าไว้ว่า ไปปารีสครั้งนี้ผมคิดว่า ผมอยากคว้าเหรียญ1 ใน 3ให้ได้สัก1เหรียญครับ
ขอให้โชคดี
ครับ
ในพาราลิมปิกครั้งนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ